เดี๋ยววันนี้เราจะพาไปตะลุยของกินที่ตลาดโรงเกลือว่ามีอะไรน่าสนใจบ้าง
อืม พ่อค้าแม่ค้าตามกันเลยนะจ๊ะ
โอเค ไป let's go เมื่อกี้มีเห็นของกินอยู่เนี้ยหลายอย่างเลยนะ เดี๋ยวเราไปดูเริ่มจากอะไรก่อนดี
ขนมปังอันนั้นน่ะน่ากินเวอร์
ทุกคนตอนนี้เราจะมากินขนมปังบัตเต๋ เดี๋ยวลองดูนะว่ามันจะเป็นยังไง อันนี้เป็นอาหารของคนกัมพูชาเนาะ
เออเป็นอาหาร local
เออ เดี๋ยวลองดูเดี๋ยวลองดู
มาชิมกัน
หมูยอใส่แตงใส่ผักใส่คอหมู
อ่าพี่ทำไปเลยไม่เป็นไร
แต่เอาแบบกินเลยใส่ถุง
ไม่ต้องเผ็ดมากพี่ อันนี้คืออะไร
อันนี้มะละกอดองเปรี้ยวหวานอร่อยอร่อย
มะละมะละกอดอง
ใช่
อ๋อโอเค เดี๋ยวได้มาแล้วนะเพื่อนๆเฮ้ยมึงกินไม่ลงเลยเหรอ
อืม
ดีปะ
มึงสดชื่นเวอร์
จริงเหรอ
อร่อย
อร่อยเหรอแป๊บนึง อ่ะ นี่นะเพื่อน
ขนมปังมันกรอบอ่ะ
ใส่ใส่ใส่พวกกรอบ
อืมแล้วก็เขาเย็น
ๆอืม
อร่อย
วางใส่ชามเอากรอบ
อืมอืมเขาอบถ่านขนมปังกรอบ
อืม อืม อร่อยก็ดี
ดีดีทุกคน
ต้องมา
ต้องลองนะ
สวัสดีค่ะ
อันนี้มันคือกล้วยทอดเหรอพี่ ทำไมมันยาวอ่ะ อ๋อ เอามาแบนๆทุบๆทุบๆอย่างนี้ใช่ไหม โอเค อ่ะ เนี่ยนะทุกคนคือกล้วยทอด แต่ยาวมาก พอเขาเอามาเขาบอกว่าเขามามาทุบๆทำให้มันแบนๆมันจะได้ยาว เดี๋ยวลองชิมกัน อืม อร่อยกรอบ อร่อย อร่อย
ข้างในเป็นไง หรือเป็นกล้วย
ข้างในนุ่ม ข้างในนุ่ม ข้างนอกแป้งกรอบมาก อืม ดีสิบบาท ชิ้นหนึ่งสิบบาท โอเคทุกคน มาแล้วมาแล้ว โอ้ อันนี้เรียกว่าอะไรเอ่ยคุณยาย
หอยอ่ะหอยชาย
หอยอะไรนะ
จ้าหอยชาย
หอยทราย
ตาย
หอยชาย
กินยังไงอะคะ
กล่องสี่สิบสามกระป๋องหนึ่งร้อย
สามป่องร้อย
น่า
เราแค่ป่องเดียวลองดู
ลองชิมก่อนได้ไหมอ่ะ <laughs> เดี๋ยวหนูซื้อ
ยังไงชิมอ่ะ
น้องชิม
ชิมยังไง
ไม่มันกินได้เลยทั้งอันเหรอ
อ่านี่
หรือต้องแกะอ๋อมันต้องแกะ
อ่ะเดี๋ยวให้คุณยายแกะให้ดู
อันนู้
อ่ะ
อ่า
เออ
โอเค
ชิม ลองชิม
เฮ้ย
อ่ะเดี๋ยวเราชิมกันให้ดูนะ เพื่อนๆ
ก็ดักตามกระป๋องนะ ดักตามกระป๋องนี่นะ
อืม โอเคนะ เค็ม เค็มเค็ม โอเค ดีดีมึงเอาดิ
แล้วอันนี้มันต่างกันยังไงอะคะ
อันนี้เผ็ดหรือเปล่า
เผ็ดเผ็ดกับไม่เผ็ดเหรอ
เผ็ดเผ็ดกับไม่เผ็ด
พริกมีพริก
อ๋อ
พริกกับไม่พริก เอาแบบไหน
ลุกลุกขึ้นมาดิ
กินหอยกัน
นั่งนิ่งๆกัน
ถ้าเราอยาก
เออเอากัดแม่งเลย ไม่หอยแตกก็ฟันอ่ะ
อืม อร่อยอยู่
เอออร่อย
นะฮะ
จ้า
ร้อยจังหู
อร่อยจังเลย
เดี๋ยวผมจะลองดูนะฮะ
แกะไม่ได้
มา
นี่แดกไม่ได้เพราะแกะไม่ได้
นี่นะครับเอานิ้วแทงเข้าไปนะตรงนี้ฮะ
อ๋อนิ้วแทงเข้าไป
แล้วก็เปิดออกมานะฮะ
ดีปะ
ดีฮะ ก็เหมือนหอยทั่วไปเลย เป็นหอยต้มนะครับ
อืม
โคตรอร่อย
เฮ้ยมันแกะไม่ได้ มันอร่อยตรงเค็มๆอ่ะ
ใช่ เขาบอกต้องอมเปลือกถึงจะอร่อย อ่ะไปขึ้นรถ
ไป เดี๋ยวเราไป
กูยังไม่ได้แดก
แกะยากนิดนึงแต่ก็อร่อย
ทำไม แต่อร่อย
ขอทิชชู่บ้างดิ
อร่อย อันนี้คือปลาอะไรคะ
ปลาช่อน
ปลาช่อน
ปลาช่อนเหรอ
นี่ ถ้ามาให้ถึงต้องลองอันนี้
อืม
ลองอันนี้ อันนี้ยัดไส้ป่ะพี่
กบ
จ้ะ
เป็นอะไรไส้ข้างใน
กบก็ใส่หมูใส่เครื่องใส่อะไร
อืมเครื่องพวกแบบเครื่องเทศอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
อ๋อ สมุนไพรอย่างนี้ใช่ไหมที่ยัด
สมุนไพร
ไม่
โอเคค่ะ
อ่าโอเคอันเท่าไหร่
อันเท่าไหร่เอ่ย
ยี่ ตัวยี่สิบบาท
เอาสองตัว
ฮะ ได้ได้ได้
แล้วก็เอาปลาตัวหนึ่ง
เออ
โอ้
ตัวไหม เรามาลองกินกัน
อะไรอ่ะ
กบ
กบมันคือกบ
อ๋อไม่มันตัวอ้วนจัง
เอ๊ะ
พยาไส้เหรอ
กบหรือเปล่านะ
กบกบ
อืมเหมือนเนื้อไก่
อืม ดีปะ
อืม เหมือนเนื้อไก่
ยัดไส้ปะ
อืมมึงกินไส้
มึงพูดว่าอะไรนะ
มึงกินไส้
ดูกบมันแข็งแรงมากเลยนะมันออกกำลังกายกล้ามเป็นมัดเลย
เอาคือไก่หรือเปล่าอ่ะ
เออ
อืม
เหมือนเนื้อไก่เลยใช่ปะ
มันคือไก่
โอเค
อืม
ระวังรถนะรู้เปล่าโค้ชจะทำอย่างนั้นนะรู้เปล่า
มันคือ feel แบบไส้อั่ว ยัดไส้ อร่อยมาก
I love เลยปะ
I love เป็นคนชอบไส้อั่วอยู่แล้ว
โอ้ถ้ามีข้าวเหนียวสักห่อนึงนี่ได้เลย
อืมอร่อย
เออเออเอออยากชิมอ่ะ
มึงอร่อย
ฉีกให้หน่อย
กูเป็นคนชอบกินไส้อั่วอยู่แล้ว
มาแล้วนะ
เป็นไงไส้ไส้อั่วที่ที่เหนือกับที่นี่
อืม
อร่อย
อันไหนเป็นไงมั่ง
อร่อย
อืม
อืม
อ่า อร่อยอร่อย
แต่ว่ากระ
อร่อยอร่อยอร่อยจริง
กระดูกเขาก็จะเป็นคอลลาเจนนิดนึงกบอ่ะ
อืมอืม อร่อยโอเคเออลองชิมกับน้ำน้ำจิ้มเขาไหมเขาบอกว่าเป็นน้ำจิ้มอันเนี้ย
<laughs> อร่อย อ่า
อืม
Come on right Come on right you sit here.
อืม
แบบ feel แบบ
อันนี้เป็นน้ำจิ้ม
ยำมะม่วง น้ำจิ้มแบบเครื่องเคียง อืมกูไม่กิน
โอเค
เป็นไงมั่ง
ไปงั้นต่อ
ร้านต่อไป
ไก่ผัดมะนาวดอง
เออเออ
ไก่ผัดมะนาวดองอ่ะ
ได้
อร่อยอร่อยด้วยนะ
อาหารอาหารของ
ของกัมพูชา
อ่าเลิศ
อาได้โอเคเดี๋ยวตอนนี้พี่เขากำลังจะทำเมนูไก่ไก่ผัด
ไก่ผัดมะนาวดอง
ไก่ผัดมะนาวดอง
ตรง
ได้มาแล้วนะไก่ผัดมะนาวดอง เดี๋ยวเรามาลองชิมกัน
เป็นหัว
เป็นไง
อืม เปรี้ยว
อืม
ๆอร่อย
อร่อย
มะนาวดองผมทำเอง
เออ หนอนมะนาวดองพี่เขาทำเอง
อืมมะนาว
อายุ สองปีได้ อายุมะนาวดอง
อ๋อเหรอ
สองปี
อ๋อ
ครับ อายุสองปีได้
แต่มันแบบรสชาติ
ผมทำที่เป็นกะลอนห้าหกกะลอน
เปรี้ยวหอมเนาะไม่ได้เปรี้ยวไม่ไม่ได้เปรี้ยวจนเกินไป
เออมันเปรี้ยวหอมเปรี้ยวหอมมะนาว
แล้วก็
มันเปรี้ยวหอม
อร่อย
มะนาวมะนาวของตูนเองด้วย
ขึ้นมา อืม
อยู่จังหวัดปทุม
เป็นไงมั่ง
อ๋อพี่เขาทำเอง
ไม่เป็นไรโอเคอยู่โอเคอยู่ไปทำงาน
เนาะ อร่อยทุกคนต้องต้องตามมาต้องตามมา
อันนี้จะเป็นนมโคกของทาง กัมพูชานะคะ feel เหมือนเหมือนแบบ กระทะทอดๆอุ้ยน่ากินอ่ะ โอ้ my god
อยากแพ้อ่ะ
มันต้องกรอบข้างนอกอะเนาะนุ่มๆข้างใน
อืม น่าจะคล้ายๆขนมบ้านเรามั้ง
เขาเรียกว่าเหมือนไอเนี่ยปอเปี๊ยะอะไรนะ โอ้ my god เยอะมาก
โอ้ น่าจะแบบวิธีกินเขาน่าจะเป็นแบบ
อืมอันนี้คืออะไรคะพี่กะทิ
กะกะทิใช่ไหมคะพี่
ใช่
นี่ตอนนี้ฝนลง
อ่ะใส่นิดนึงก็ได้
จ้ะ
น่าจะเป็นน้ำส้ม โอเค
น่ากินมากๆเลย
ว้าวอ่าเดี๋ยวเรามาลองเขาเรียกว่าขนมอะไรนะคล้ายๆขนมครก
อันนี้ อันนี้คล้ายๆขนมโคกของไทย ลองกินกินนั่นนะ
ชิมเลย
คือกัมพูชา
เป็นไง อืม
เขาจะชอบแบบกรอบๆอ่ะแป้งมันจะต้องกรอบๆข้างนอกอ่ะ
อืมอืมอืมใช่ใช่
เออมันเลิศนะ อืม
อันเนี้ย คลุกเนาะ
อืม
อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะขนมเบื้องวะ
อืมหอมว่ะ
อันนี้ก็คือเขาจะปรุงมาให้เราแล้วนะเราก็คลุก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 
ไม่ทานเหรอไม่ทานไม่ได้ตอนดึก
ลองนะทุกคน เหมือน เหมือนก๋วยเตี๋ยว
อืม
อืมเหมือนก๋วยเตี๋ยวเลย
อันนี้อร่อย
เนี่ยเหรอ
เป็นเหมือนขนมครกอ่ะอืม
อ้าวแกล้งอะไร
อืม
ครับสำหรับใครที่ใครแวะมา
เฮ้ยอันนี้อร่อย
อืม
ก็ลองมาแวะที่นี่กัน
แป้งเขากรอบมากเลยเนาะ
อืม ใช่
อืมแล้วข้างในจะอย่างเงี้ยนุ่มๆอร่อยทุกคน มาตำมาตำร้านนี้ เดี๋ยวเราจะพามากินบั้นซองนะเป็นอาหารกัมพูชา ก๋วยเตี๋ยวแห้งใช่ไหมพี่
ใช่ค่ะเมื่อก๋วยเตี๋ยว
โอเค โอเคจัดมาเลยหนึ่งอัน ว้าว
อ่า
อ่าโอเควางเลย
ครับโอเค
พี่อันนี้คืออะไรอ่ะ
พริกดองพริกขี้หนูดอง
พี่ เขากินด้วยกันได้ไหม
ได้ค่ะได้
ใส่ได้ใช่ไหมพี่ โอเค อ่ะ ขอลองมาทุกคนนี่นะเดี๋ยวเราจะลองชิมให้ดู
เอาเอาทุกอย่างที่มี
เอาแบบไม่ต้องปรุงก่อนนะ อืม อร่อย พี่เขาต้องปรุงไหมอ่ะ
พวกน้ำจิ้มอะค่ะมีน้ำ
อ๋อมันต้องมีน้ำจิ้มด้วยโอเคเทให้พี่เลย ว้าว ขอบคุณมากเลยค่ะ ส่วนใหญ่เขากินเป็นอาหารเช้าหรือว่ากินเป็น ตอน
เสียงก็ได้เช้าก็ได้
อ๋อโอเค
แล้วถ้าเกิดไม่หิวอ่ะ
<laughs>
ชอบชอบชอบ
อ่ะอันนี้ราดน้ำแล้วนะทุกคนที่น้องราดให้เมื่อกี้
น้ำสีขาวๆนี่มันคืออะไรอ่ะ มันทำมาจากอะไร
ใช่ค่ะ
น้ำน้ำ
น้ำ
อืม
ขาวๆน้ำน้ำ
อร่อย มันนัวนัวอืมรสชาติมันมันมันนัวนัว
อืม
อืม ดีทุกคน อันนี้อยู่ที่ตลาดเลยนะพี่ตรงนี้
ตลาดโรงเกลือค่ะ
ส่วนไหนครับของโรงเรียน
ส่วนไหนของโรงเกลือ
ตลาดเทศบาลฟาร์มค่ะ
อืมตลาดเทศบาลสาม
ประตูที่สองตรงตรงค่ะ
โอเคทุกคนถ้ามามาตามมาตามกันได้นะทุกคนอร่อยมาก
แล้วตั้งแต่กินมาเท่าไหร่ที่สุด
ป้ากินมาเหรอ
กล้วย
เออกล้วยใช่
กล้วยคือ number one นะ
เออกล้วยให้อันดับหนึ่งชอบแป้งอ่ะ
เออมันกรอบ
เออมันกรอบแล้วแบบเขาทอดดีนะ
แล้วกล้วยกล้วย texture ของกล้วยมันจะแบบนิ่ม
เออใช่กรอบนอกนุ่มในอ่ะทุกคนแล้ว แล้วไม่อมน้ำมัน
ๆเออ
เออไม่อมน้ำมันเขาทอดดีอยู่ อันดับสองอ่ะ นั่นแหละ
ขนมครก
ขนมครก
อืม
อ๋อ
เออกบ
เอออันนี้ดีตอนแรกแบบเออเหมือนแบบกล้าๆกลัวๆจะกินดีป่ะ
ใช่
เออ แต่พอกินแล้วดีทุกคนมันเหมือนไก่เลยอะ แล้วอย่างมัน มันไม่คาวเลยเนาะ
อืมมันไม่คาว
เออมันไม่คาวเลย
ไส้ถั่วเขาอร่อย
อืมใช่ใช่สำหรับวันนี้ภารกิจตะลุยโรงเกลือของเราทั้งคู่นะก็จบลงไปแล้ว วันนี้เนี่ยเรา ได้ไปกินอาหารหลากหลายเลย
อืม
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นอาหารกัมพูชาเนาะ
ใช่
เออเป็นคนกัมพูชาที่เขาเข้ามาขายข้ามมาขาย
อืม
อาหารก็ถือว่าโอเคนะทุกคนถูกปากคนไทยอยู่คิดว่าคนไทยกินได้อืม
อืม ถ้าใครสนใจอยากจะมาโรงเกลือก็แวะกันมาค่ะแต่ต้องเตรียม
อืม อืม
เตรียมมา
เสื้อหมวก
ล่มครีมกันแดด
แว่นสำคัญ
อืม
สำคัญมันร้อนทุกคนแดดมันค่อนข้างแรง
สำหรับวันนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องเราด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจค่ะ
โอเคขอฝากช่องอบเชยไว้ด้วยนะทุกคนถ้าทุกคนอยากให้เราพาไปเที่ยวที่ไหนก็
คอมเมนต์กันใต้นี้เลยโอเค
คอมเมนต์ โอเค ได้แล้วเจอกันคลิปหน้าทุกคนบ๊ายบาย